เห็นเขาเหมือนเขาจะเป็นคนในแก๊งใครสักคนอ่ะ
มิดอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
มิจฉาชีพ
เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยคนนี้คุณโทนี่ป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อคุณจะดูดวงผมต่อไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้
คือคนนี้เหรอ
ผมยังดูดวงให้คนไม่เสร็จเลยอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่หมอดูเขาพูดถึงพี่โทนี่ด้วย
ว่าไป ใช่เหรอครับ
ใช่ที่ผมเตือนไปไงที่จะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ค่ะ
อ๋อเหตุมอ
พอดีเขา
เนี่ย
ไซค์
มาถ่ายตังหนูดูดวงอ่ะ
ไม่
โอ้โหโคตรมิดเลย
ไม่ได้ถ่ายตังค์เขาเรียกว่าดูดวงให้ไง
ไม่จริง พี่หมอไถ่หนูไปตั้งเยอะเมื่อกี้อะ
อื้อหือ
หือ ไอหมอ
แล้วคือเขากำ
<laughs>
ลังพูดถึงพี่อยู่พอดีเลยเมื่อกี้อ่ะแล้วพี่ก็โผล่มา
อื้อหือ
ไอหมอ
เออดวงเราสมพงษ์กันเลยนะครับเอ้ย
เขา
สมพงษ์กันนะครับเนี่ย
เออเขาบอกว่าเขาดูดวงให้พี่โทนี่แม่นมาก
อ๋อมอไซค์อะนะ
ไม่แต่ไม่แม่นเท่าไหร่ไงไอ้มาจะได้เกิดอุบัติเหตุบ้างไหมครับเนี่ย
เขาบอกว่าพี่อ่ะเป็นลูกค้าคนแรกแล้วหนูเป็นลูกค้าคนที่สอง
ไม่ได้เกิดเลย
ไม่อนาคตไง
อ๋อไม่เกิดเลย
ไม่ได้
อ๋ออนาคต
อนาคตไงครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ ได้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับมานี่หน่อย
อันนั้นเก็บไว้ ใครผมเหรอ
ใช่ใช่ผมมี15ไอ้50อ่ะ ได้ไหมครับ
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปยัดรถก่อน
เดี๋ยวทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราเคลียร์กันนะโอเคไหม
มากินมาเลย
พี่เจมส์เรียกอะไร
กินมาเลยแป๊บนึงแป๊บนึงอันนั้นของครับครับครับอันนั้นของตัวส่วนตัวมึงใช่ปะ
นี่ครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยว
ไม่อันนี้มึง
อ่า
ใส่ในตัวที่เป็นของส่วนตัว
ร้อยหนึ่ง
100ใช่ปะ
ไม่อันนี้ก็เอาไปขายเก็บ
ไม่มึงขายอะขายแต่ว่ามัน เออกิฟปะ
เฮ้ยอยากได้ตังค์อ่ะเข้าใจไหม
ครับ ครับผม
มันเหลืออยู่มันเหลืออยู่
ครับผม
เหลือ48อัน
คุณตำรวจลองดูดวงกับ
อ่าใช่แรกเท่าไหร่เนี่ย
ได้ครับต้องเสียอะไรไหมครับ
เดี๋ยวค่อยเอาให้
โอ้โหงั้นกูค้าเปื่อยนะ
เท่าไหร่ครับ
ราคาอาจจะถูกหน่อยครับถ้าเป็นหน่วยงาน
เท่าไหร่ครับ
แค่ประมาณ150ครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ ไม่อันนี้เขาเป็นหน่วยงานไง
ลด50%เลยเหรอ โอเคครับ
เฮ้ย ติดสูตรหรือเปล่า
มันไม่มีราคานักเรียนไงช่วงเนี้ย
ก็หนูก็นักเรียนนักเรียนต้องได้50%สิ
ก็หน่วยงานเขาจะได้แบบ15%ไง
อ๋อติดเทียงได้
คุณตำรวจได้ไหมคะวิพอฟังด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อได้เลยครับคุณตำรวจเกิดวันไหนครับเนี่ย
เกิดวันที่ จันทร์อังคารหรือว่า
วันพุธอ๋อวันที่หนึ่งวันพุธ
คุณชื่ออะไรนะ
ผมเหรอ ผม09
มีผู้หญิงคนเดียวในนี้ ตบ
อ๋อได้ได้ครับได้ได้
แต่เด็กไปปะวะไอ้เหี้ย กู
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ
เอา
ได้แล้วครับ
ฝากไว้กับพี่หลงแล้วจะดีไหมเนี่ย
อ๋อโทษครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูต่อกันเลยนะครับ
อ่าฮะเดี๋ยว
เกิดเดือนไหนครับเนี่ยคุณตำรวจ
ช่วยดูดวง
บอกว่าให้มึงใช้โหมดนั่งแล้วเดี๋ยวมันจะได้ไม่ไปสะกิดคนอื่น
มกรา อืมถ้าตีเป็นกลมๆก็จะได้1 3นะครับเพราะว่าวันพุธอาจจะตีเป็นเลขสามเลยนะครับ13
แม่งมิจฉาชีพครับคุณหมออะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ขาย แล้ว
เสียงน่าจะเสียงจากบนสวรรค์มั้ง
จะเสียงจากสวรรค์นะครับเนี่ย ใช่
หนูก็ได้ยินนะ
รวมกันก็น่าจะเป็นห้านะครับห้าก็คือ เลขแห่งความฮาครับก็คือพันขำฮ่าฮ่าฮ่า นี่ยังขำที่หนูพี่ครีม
คุณหมอไปเอาคุณหมอทำไมอะ
ใช่ก็ประมาณ
คุณหมอเดี๋ยวก็ต้องคุยยาวอีก
ให้หนูขำทำไม
แล้วคุณหมอโลกด้วยไว้ค่อยแกล้งเอาไว้แกล้งเขาละ
ปีพศครับ
อายุเท่าไหร่อะคุณตำรวจ
25 เท่าไหร่19
ไอ้เปื่อยเหมือนกันนะเนี่ยตีกันนะ
คนเกิดวันนี้ก็
เออ แต่น้ำเสียงพี่
พี่โท
ครับ
ไม่
เดี๋ยว
แล้ว
ใครจะใช้อ่ะเอ้ยใครจะ
ใช่
ให้เรียนอ่ะพี่ค่อยๆบอกเขาว่าทยอยมาให้ที่เรียนก็ได้นะพี่
ก็ อ๋อ
ลองดูค่ะ
เอาได้
ครับ
คุณตำรวจอยากรู้เรื่องอะไรเหรอครับ
ใครใช้ที่เรียนคืออ๋อคือให้เขามาเอามาตรงนี้แล้วมาเรียนเลยถูกปะ
เออเอามาให้ผมอ่ะ
เราคุณตำรวจ
ผมก็ทยอยทำไปเรื่อยๆไง
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อาจจะมีปัญหาให้มันหนักหัวเพราะว่า ว่า มีแบบ คุณตำรวจอาจจะแบบเป็นไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าคนเกิดวัน
ครบไร้สัตว์
แล้วไงต่อคะหนูรอฟังอยู่เนี่ยว่ามันจะแม่นหรือเปล่า
ตอบ อ๋อเรื่องการงานต่อไปนะครับก็ ถ้าคุณตำรวจขับรถก็ขับรถดีนะครับ แบบว่า เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ได้ครับ ใช่ ต้องขับระวังระวังอะไรอย่างนี้ครับ
โหยเข้าใจคนน้อยอะ
ก็มีประมาณนี้ครับเรื่องงานของตำรวจ
ฮะ
ส่วนใหญ่เป็นไปได้ด้วยก็ถือว่าดีอ่ะใช่ก็เป็นไปได้ด้วยดีนิดนึงอ่ะ
แค่นี้เหรอ พี่หมอ พี่หมอทำไมมันสั้นจังอ่ะ
ไม่ก็เขาแบบ
เขาจ่ายตั้ง 300 นะ
บางคนแบบดวงไม่เท่ากันไง บางคนดวงไม่เท่ากันไงใช่
ทำไมดูให้หนูเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อก็หนูจ่ายเยอะไง
ดูดวงใช่ไหมเนี่ย
<laughs> หนูจ่ายเยอะไง
ดูดวง ดูที่ไหนครับเนี่ยดวงเนี่ย
หนูงงแล้วเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้เลยค่ะ
ดูจากแบบเมื่อกี้เลยครับ
ดูจากเบอร์โทรแล้วก็ดูจาก
อ๋อเออ
ใช่จากวันเกิดอะไรเงี้ย
ลายมือแล้วก็วันเกิดค่ะ
ใช่ครับ
โอฉี่มา
ของผมก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนี้นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
100 บาทครับสำหรับหน่วยงาน
โอ้โห
100โอเคนะเลขอะไรครับ
เลข675ครับ
แถมครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้โห
โอ้โห คุณตำรวจคะหนูดูดวงให้ไหมอ่ะ
โอ้โห สมัคร membership ไหมครับเนี่ยโอ้โห
<laughs> เอา
หนูขอดูให้ได้ปะหนูว่าหนู
เอา
โอ้โห
ดูแม่นกว่าพี่หมอคนนี้
โอ้โหใช่เหรอ
อีกนะ ไอ้ให้วิบดูให้หน่อยได้ไหมหนูทายแม่นกว่าเยอะเลย
แล้วคุณโทนี่นะครับเนี่ยอยากดูต่อไหมครับ
อ่า โอเคครับโอเคครับได้ได้ครับ
อ่ะค่ะกระเป๋าหนูนะคะจ่ายตังค์ก่อนได้ปะ
<laughs>
667ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
667ค่ะ
เท่าไหร่กี่บาท
นะ
กี่บาทครับ
เท่าไหร่ดีอะพี่หมอ
100ใช่ไหม
ได้ตั้งแค่ 100นะ
อัน 100เท่ากันค่ะ
ใช่
โอเค
เพราะว่าเป็นหน่วยงานไง ใช่
เลขอะไร67
เออเลข667ค่ะ
มิด
ไม่ใช่ไม่ใช่หนู
มิด
โอ้
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหให้ก่อนด้วยอ่ะยังไม่ทันดูเลย
อ๋อเขาบอกว่าเขาขอเงินก่อน
<laughs> อ๋อโอเคครับโอเค
แต่ว่าหนูจะทำนายให้นะคะ อืม ก็คือวันเนี้ยคุณตำรวจโชคดีมากเลยค่ะที่ได้เจอหนูแล้วก็พี่หมอดูคนนี้นะคะหลังจากที่ดูดวงไปแล้วเนี่ยชีวิตคุณตำรวจก็จะดีขึ้นค่ะก็คือถ้าเกิดไล่จับโจรคุณตำรวจก็จะจับได้ทุกคนเลย
ไม่น่าดีมั้งจับได้ทุกคนอ่ะ
อ้าว
อืม
<laughs> แล้วก็เคสก็จะมีเยอะขึ้นคุณตำรวจจะได้ไม่เหงานะคะ
ครับผมเด้งเร็วๆเลยครับตอนนี้
ชอบไหมคะจะได้ทำงานทั้งวัน
อืม
เหนื่อยมากเลยฮะ
เอ้ยคุณตำรวจไม่เหนื่อยหรอกมันสนุกดี
นะครับผมขับทีผมแบบกลับมาที่เดิมหลายๆรอบอะ
ทำไมอ่ะ
ผมสมมติผมขับไปใช่ไหมขับผ่านแล้วกลับมาที่เดิม
อ่ะฮะ
แบบ มันกระตุกอะครับ
เออของจริงอ่ะนี่มาด้วยกันปะเนี่ยครับคุณผู้หญิงกับไอ้มิดอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ครับไม่
เอา ไม่ค่ะ
เพิ่งมาเจอเมื่อกี้ครับ
เพิ่งเจอเมื่อกี้แล้วก็
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวิปครีมค่ะ
ว่างเหรอครับช่วงนี้
ฮะ
ว่างไหมครับตอนนี้ว่างไหม
ตอนนี้ก็ว่างเพราะว่าโดนพี่ชายทิ้งไปแล้วแล้วก็ฝากไว้กับพี่หมอดูคนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวผมเป็นพี่ชายให้ครับมานี่
แล้ว โอเคหนูได้พี่ชาย
น่าเป็นไงเป็นไงผมจะดวงแม่นไหม
แป๊บนึง พี่ชาย เมื่อกี้อ่ะ
ครับ
พี่หมอดูเขาบอกว่าหนูจะได้พี่ชายที่นี่ แต่มันแม่นไปไหมอ่ะ พี่ชายชื่ออะไรนะคะ
ผมชื่อโทนี่ครับ
สวัสดีค่ะจะพาหนูไปไหนอ่ะ
โอเคเรามานั่งขายยาให้พี่ดิ
ฮะ ให้หนูไปขายยาเหรอ
ถูกถูกเอาตังค์รถแป๊บนึง
โอเคครับ
ช่างครับ
ใช่ครับ
มาใส่เครื่องกับใส่เกียร์ครับ
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
อ่า
แต่หนูรอตรงนี้นะ
เรียบร้อยครับ
ได้ครับ อ่ะแล้วพี่ชายเราไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาทิ้งหนูไปแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เขาให้พี่ขึ้นไปอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ช่างเล็กแหละครับ
เดี๋ยวกิฟของให้ช่างเลยครับ
ได้ครับ เท่าไหร่ครับค่าใส่
ค่าใส่ชิ้นละ500ครับ
ก๊อกก๊อกก๊อกหมดเวลาสนุกแล้วสิ ขณะนี้เซิร์ฟเวอร์กำลังจะ restart กรุณาเก็บรถเก็บของให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่หลังเซิร์ฟรีค่ะ
อีกตั้ง30 นาทีนะช่าง
ใช่ครับ
เขาประกาศเร็วเร็ว
แล้วขึ้นไม่หยุดเลยนะช่างบอกเลย
ใช่หรอ
ใช่ขึ้นแบบเนี้ยจนกว่าประเทศจะรีอะครับ
หือจริงด้วย
มีอันเดียวไม่ว่าเลยนะเดี๋ยวจะมีอันเหลืองๆขึ้นมาอีกพี่ชายเราดูเลย นี่พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อชื่อโทนี่ครับ
อ๋อพี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับตั้งชื่ออะไรครับเนี่ย
ช่างชื่อโป้ครับ
ตั้งชื่อโปโอเคสวัสดีครับ
ครับยินดีที่รู้จักครับอันนี้ Tony wen ปะเอ้ย Tony wen ปะครับเนี่ย
ถูกแล้วครับเออ
โอ้ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่างขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ได้เลยแป๊บนึงแป๊บนึงครับช่างแป๊บนึง
ได้ครับ
เก๊กก่อนเก๊กจ้ะพร้อมเอาใจ
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับช่างถือเข้าใจได้ขอบคุณครับซ่อมมาทีหนึ่งได้ไหมครับซ่อมหน่อย
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
600ครับเดี๋ยวช่างแถมซ่อมให้ก็ได้ครับ
อ๋ออ๋อครับ
อันนี้จะแต่งด้วยปะครับ
อันนี้ยังไม่แต่งครับช่างยังไม่แต่งดีกว่า
อ๋อโอเคครับ
พี่ทำไงถึงมีสาวครับพี่ผมถามหน่อยดิ
ผมไม่ได้มีสาวครับนั่นน้องสาวผม
น้องสาวพี่ซื้อครีมอะไรใช้ครับขาวผ่องเลยเฮ้ย
นิดนึงครับดูแลตัวเอง
เดี๋ยวก็โดนเขาซัดอีก
แต่พี่ชอบกินวิปครีม
หนู
ไปซื้อเซเว่นกินสิครับไป
อะไรนะฮะซื้อเซเว่นกินเหรอ
ไม่ ใช่เขาบอกว่าชอบกินวิปครีมเมื่อกี้
นี่ไง หนูมากับพี่คนนี้ค่ะ เขาถามหนูว่าพี่อยากให้หนูทาครีมอะไรทำไมขาวจัง
เฮ้ย
นี่ไงถามเลยค่ะถามตรง
ถามแล้วครับถามแล้วถามแล้ว
อ่าเออโห
พี่
สงสัยใช้ได้
ใช้โอโม่ครับเวลาอาบน้ำอะไรเงี้ย
ใช้ทาหรือใช้กินดีกว่า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณดีนะพี่
ครับเจนครับ
โ
อเค
อย่าลืมเอารถไปเก็บ
เอา
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันครับบิ๊บ
ไว้เจอกันครับพี่โทนี่
เจอกันครับน้องเจอกันน้องชาย
เจอครับพี่
ไว้เจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
พี่ขอถ่ายรูปสักรูปนะพี่
ได้ครับได้
ขอถ่ายรูปสักรูปนะเดี๋ยวมาแคปเอาเองก็ได้พี่อันนี้ OC นะครับ
ได้ครับเอาเลย
เดี๋ยวมาแคปเองขอแอคหน่อยพี่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เอาเลย
ไอ้หนุ่มถ่ายคู่กันแป๊บนึงแป๊บนึงน้องวิปครีมไม่เกี่ยวครับขอโทษ
ไม่ค่ะหนูมายืนให้ตรงนี้
อ๋อยอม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 
กวนตีนจริงๆแล้ว
ยอมยอมพี่ยอมยอมยอมอันนี้เดี๋ยวผมแคปเอาเองพี่
ไอ้อะไรน้องที่ขอบคุณครับน้อง
ยอมครับ
แล้วเจนครับ
เย้ครับเจอกันครับพี่
ครับ
เจอกันที่วัดครับ
ครับเอ้ยได้เลยรอ
ขอไวลิสได้ไหมพี่
เอ้ยไม่มี
หนูเหม่อแป๊บนึงนะคะ
เออต้องเก็บรถทีหนึ่งก่อนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยเหมือนได้ไหมแป๊บนึง
อ่ะฮะได้เลย
โอเคดีมาก
ไปเก็บรถที่ไหนอ่ะ
เออต้องกลับเก็บที่กลาดแต่ประเทศมันจะรีอ่ะแล้วหนูจะเข้ามาอีกหรือเปล่า
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเข้ามาใหม่
โอเคได้เอออย่างแรงอ่ะ
พี่ชายหนูหายไปไหนแล้วไม่รู้
เอ้ยขอโทษครับ
เกือบไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าไม่พี่ไม่รู้ว่าหนูถ้าหนูจะ
แป๊บนึงนะคะ
โธ่หนูฮัลโหลอยู่หรือเปล่าขึ้นมาก่อนโอเค
หนูมาแล้ว
เมื่ออ่ะ
ไวไหมบอกแล้วว่าเหม่อแป๊บเดียว
อันนี้คือเหมือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
หนักเป่า
ไม่เลย
<laughs> กลัวพี่โทนี่หลังหัก
โทษครับโทษครับแป๊บนึง
อ่ะฮะพี่เขาเป็นมัสเมลโล่เหรอ
อ่ะเนทอ่ะ
เนทอ่ะ
เออ
พี่เนทไปไหนแล้วไม่รู้ทิ้งหนูไปแล้ว
อันนี้ใครเนี่ย
น้องพี่เนท
ยากอยู่ไม่ยากไม่
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนพี่เลิฟ
ฮัลโหลว่าไงโทนี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่ไอ้ตัดสายเคเบิลอะ
ตัดสายไว้ตรงไหนพี่ตีไปได้ปะ
สายเคเบิลเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งชี้ให้
โอเค เฮ้ยแรงอยู่แรงเลยอ่ะ พอใส่เกียร์
วิบยังไม่เคยลองขายยาเลยนะ
นี่ไงลองดูการเติบโต
อ่ะจริงเหรอ
ถ้าจะได้โต
อ่ะฮะ หนูตื่นเต้นอะ
ไม่เป็นไรถ้าเกมจ่ายค่าปรับเองนะ
โอ้โหเดี๋ยวหนูดูตังค์ในกระเป๋าหนูกัน โดนพี่หมอดูหลอกไปจะหมดตัวแล้วเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายให้เดี๋ยวพี่จ่ายให้พูดเล่นไปเลย เพราะทำงานดำแล้วก็ไม่ได้ทำงานดำไง ตอนนี้มันงดทำงานดำแล้วอ่ะเรามาลองจกไอ้จกไอ้จกไอ้เนี่ยสายไฟอะไรสักอย่างเนี่ย
เราไป อ้าวเหรอ อ่าที่นี่มันจกสายไฟเหรอ
ใช่มันเอาไว้ทำกล่องกล่องอะไรไม่รู้เอาไว้แต่งรถอ่ะ
อืมเพิ่งเข้ามาวันนี้เองอ่ะเข้ามาก็ไปเรียนหนังสือเลยเมื่อกี้อู้ขอโทษครับ ขอโทษครับผมพี่ชาย
นะครับ
บ๊ายบาย เขาขับผิดเลนหรือเราขับผิดเลนเนี่ย
เขาขับผิดเลน
อ๋อโอ้แต่ทุกคนขับเลนนี้หมดเลยนะเนี่ย
แต่รู้ดีว่าผิดเลนถูกไหม
ใช่เขาผิดเลนเพราะว่าเราถูกเสมอ
ถูกถูก
อันนี้เราไปทำอะไรนะ
เอานะ
ถ้าหนูพูดมากพี่โทนี่ไม่ต้องจับหนูก็ได้นะ เผื่อพี่ใช้สมาธิขับรถ
ไม่เป็นไรคุยได้
โอ้โห เออ อันนี้รถไต่บันไดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่คล้ายๆไต่ถังแหละ
อ่าฮะ โอ้วิบสบายเลยไม่ต้องเดินเลยสักนิดเดียว
เอ้าไอสัตว์พวกกูโชคดีแล้ว
ฮัลโหลพี่ใส่เกียร์มาแล้วก็
ใช่ไหมในความหมายถูกปะ
ใส่ใส่
อ๋อการต้อง
แล้วปรับแล้ว
เอาการันตี
อ่ะ
คือต้องการให้คนตีบ่อยอ่ะ
อย่างเดียวเหรอ
พี่
ใช่ต้องให้คนตีบ่อยอ่ะ
ใส่เกียร์มาแล้วโคตรดีเลย
ก็ได้ก็ได้
หรอ
ใช่ครับ
ใส่เกียร์ที่ไหนมาหรอ
แล้วมึงมาใครอ่ะ มึงไปใส่เกียร์ไหนกันมา
ไปเอาไปใส่ที่อู่ช่างครับ
มึงใส่เกียร์ไหนมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวิปครีม
สวัสดีครับ
เอ้ยรู้ได้ไงว่าชื่อวิปครีมอ่ะ
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
ผ่านชื่อบนหัวได้น่ะ
อ๋อ
สุดยอดเลยจ้าสุนัขจิ้งจอก
หนูก็ว่าทำไมพี่เขารู้ชื่อหนู
วิปครีม ไปเข้าเกียร์ไหมยังอ่ะน้องพี่ไปครับ
เสียงอย่างเงี้ยใช่เลยอะ
เออ
เกียร์ม
ของเขาเลยอะ
หนูยังไม่ได้เข้า
า
ใช่จ้ะ
เกียร์ค่ะแต่ว่าพี่โทนี่เขาไปใส่เกียร์มาค่ะ
ไปใส่เกียร์มาให้หนู้เข้าหรอ
โอ ยใส่เกียร์กันซะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหนูยัง
ใส่เกียร์กันเละ
ใส่เกียร์กันซะแล้ว
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อ๋อ
แค่ไปยืนให้กำลังใจพี่โทนี่เฉย
ไอ้ 1,900 เกียร์
ไม่อันนี้ทำไงครับพี่ อันนี้ทำไงพี่
เอาปะล่ะ
เอาดิพี่
เอาหนึ่ง
รถไม่เราอีกปะพี่ติดต่อเบอร์ที่ผมให้ไปยังอะ
ทำไมน้องพี่มันเสน่ห์แรงจังวะพี่เฉิน
มันไม่ได้มีอะไรพี่เลิฟ
พี่ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่ก็หมายถึงเสน่ห์น้องพี่มันแรงหรือแรงยัง
เกียร์รับไอ้โทนี่ก็รับขึ้นมาเลยโทนี่ก็รับขึ้นมาเลยรับขึ้นมาเลยครับรับขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่จัดการ
พี่เฉินอันนี้ผมถาม
ไม่
ให้พี่คุยให้
หน่อยว่า
พี่หมายถึงว่าผมอันนี้ทำไงอันนี้ทำยังไงให้ช่วยไหมเพราะงานดำมันทำไม่ได้แล้ว
ว่าไงแจ็ค ไอ้ทำไงคือ
มึงมีบัตรทำ
เอาดิมันต้องไปซื้อบัตรทำงานเองไม่มีบัตรทำงานเลยอ่ะแจ็คว่าไป
คือผมเนี่ย
ตามมาหน่อยอ่ะว่าไป
พี่
ทำไมกูก๊อปไม่ได้เนี่ย
ไอ้ปากฉลามเนี่ยมันคราฟเป็นแบบการันตีอ่ะเพื่อให้คนมันไปตีไม้ก่อนที่ตอนนี้คนมันไม่คราฟไม้เลยไม่งตีแต่ปากไอ้เหี้ยเพราะมันตีง่ายจัดคือมันมาถึงมันก็ตีแล้วก็วัดดวงอย่างเดียวอ่ะ
ก็ถูก
ผมมองว่ามันจะขายเอา
ต้องผ่านไม้แล้วก็ถ้าไม้ปกติแล้วปากฉลามเขาต้องให้ตีเฟล150 ครั้งนะมันถึงจะได้ปากฉลาม
ใช่ปะ 200อ่ะเนี่ยแล้วแต่
ไม่งั้นทุกคนสุดท้ายเขาจะเลือกทำปากฉลาม
เอาจริงเอาจริง200ยังโอเคเลย
อ๋อเราไม่มีบัตรทำงานอ่ะ
แต่กูว่า
ฮัลโหลครับมีกี่กล่องครับ
ยังโอเคเลย
มี32กล่องครับ
กล่องเท่าไหร่เอ่ย2,000ได้ไหม1,900 1,800ได้ไหม
1,900ได้กัน
1,900ครับเจอที่เรเบลแล้วกัน
ได้ครับผมอยู่วัวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับ นานไหมครับ นะอ่ะ
อ้าวเขาวางสายใส่เหรอ
รู้เลย
แต่จากเสียงเมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วก็ยังพูดไม่ทันจบ
ไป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  แป๊บนึงนะ
269,000นะครับเดี๋ยวผมไปเอาให้เดี๋ยวผมไปให้ที่เรเบลเนาะหรืออ๋อโอเคเดี๋ยวเรเบลก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปหา
พี่ผมจะไปเรเบลอยู่แล้วให้ผมเอาให้จัดการให้ไหมเบอร์อะไร
รุ่นนับนับ
เบอร์อะไรครับพี่
ตรงนี้อ่ะ
เบอร์มา
วัยรุ่นนับนับ
ไม่เจอวัยรุ่นนับเหรอ
1452362
ขออีกที
ลูกผมเหรอ
1452362
ลูกผมขายเหรอพี่
ได้เป็นวัยรุ่นนับนับ
เท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่นะ
1,900เขาขายให้กล่องละ1,900เอง
ใช้200,000กว่าใช่ไหม
สองกล่อง
ไปละ
142กล่อง260,000
เออ
พี่เต็มยังนะตัวพี่น่ะ
ครับ
1,500กำลังสวยครับถ้าเกิดเอาจะเอาให้ได้ก็2,000ก็ได้2,000ก็ไม่แย่
แล้วเพนตอนนี้มัน
500
เพนโอเค
มันผ่านเลย
ออกไงอ่ะ
นั่นสิเมื่อกี้เรามาอีกทางหนึ่งอะเราไต่บันไดมา เออทางนี้เหรอ อุ้ยไม่ได้อะ พี่โทนี่ต้องกลับทางเดิมเปล่า
ฮัลโหลครับฮัลโหลเออ
นี่ไงบันได
ผมเป็นคนเดี๋ยวผมซื้อแทนคนที่คุยไปล่าสุดครับ
โอเคนะรอเรเบลครับ
เจอเรเบลเลยครับโอเคครับ
ครับ